130ดอลลาร์ต่อคนต่อปีเด็กนเกียนอายุเขาเฮียน100ส่วนห้อยและก็ได้ประกาศเป็นเมืองจบการศึกษาสั้นมัธยมตอนต้นบำรุงในปี2 0 1พัาประชาชนได้เท่าถึงการบริการทางด้านสาธารณสุข100อส่วนห้อยอายุยืนสี่หสิบเอปีและก็ได้ประกาศบ้านสาธารณสุขแบบอย่างได้78บบ้านนั่นเอง ก็ถือว่าจะเป็นการจําลองฟ้อนมวยลายลาวเนาะข้องสาวเมืองสัญญาบุรีเสิงการอย่างยูน่อกรแห่ข้องเมืองสัญญาบุรีเส่ร์งการว่ากอนแห่ข้องเมืองสัญ,ญาบุร,ญญรีนอกจากอาการนุ่งทื่อข้องเผาแล้วนะก,ก็จะมีอาการสแสดงกิจกรรมการฟ้อนมวยลายลาวคือประทานได้เบื้องได้ชมอยู่ในขณะนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นยังจะมีกองข้องบรรดาพนักงานทหารตำรวจเพชโม่แล้วก็พนักงานครูอาจารย์ต่างๆประกอบส่วนขนากรเจ้าและก็ทั้งเมืองสยามบุรีนี่เพิ่นเดอก,ก็ได้มีการประกาศบ้านแบบอย่างปฏิบัติกฎหมายได้78บ้านแล้วก็ได้มีบ้านยุตติการไทยสายถึง78บ้านเมืองมีเมืองซีบุกในปี2015เมืองเมญิง3ดีี่0 1ง เมืองหาเป็นเจ้าของสาพันธกรรมบาลในปี2013เมืองยุติการถางปลาแบบเรือร้อยในปี2 0 1 5เมืองสมัมมคีปองดอกแมนในปี2 0 2 1และก็เมืองยุติการไทยซาไซในปี2002เมืองพ้นถูกในปี2014และก็ได้ประกาศบ้านใหยให้กลายเป็นตัวเมืองน้อยเมีนมีจำนวน2บ้านและก็บ้านเขียวสะอาดงาับตาหนึ่งบ้านคนเด่นก็ได้มีการ ประกาศเป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านวัฒนธรรมแบบอย่างที่ติดพันกับการทองเที่ยวเป็นบ้านทาอิฐของแขวงสัญยาบุรีกันเลยเจ้าแม่นแล้วเนาะปัจจุบันนี้ยังแม่นจําลองการฟ้อนมวย,ยลาวของประดาบนรักเหียนอ่าซึ่งกเือประกอบสว่วนอยู่ในงานมากาบบน้างสัญญาบุรีนอนอยู่ในกรนเฮของเมืองสัญญาบุรีเป็นเมืองเทศบาลเป็นเมืองใจากกางของเพ่งสัญญาบุรีพวกเขานั่นเองบรรดาทาน ก้อนกำลังขบวนแห่ของทางแขวงเซียงบุรีนี่ก็จะมีความยิ่งใหญ่เป็นพิเศษกันเลยนะท่านผม้ชมพาเป็นเมืองเจ้าภาพเนาะแล้วก็มีกิจกรรมให้ประธานได้เพิ่งได้ชมในปัจจุบันนี้ก็แม่การฟ้อนมวยไร้แล้วแล้วก็บรรยาการในงานของพวกเขาในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเต้าโฮมคามสมัคคีของพ่อเมย์ประชาชนทั้งทั้งแขวงเซียงบุรีเองแล้วก็ต่างเมืองต่างแขวงทางประเทศก็ถือได้ว่าเข้ามาเที่ยวชมในงานพากลบบุญสร้างนี่หลากหลายทานกันเลยเจ้าแม่แลลวเนาะ ภาว่าการจัดงานมากันบ,บน้างสัญบรีพวกเขาก็คือว่าได้จัดขึ้นในปีทะเบียนเมนปีซ่องพันเจ็ดยูทางบานเวียงแกวเมือ,องฮงซ่าและจากนั้นกับผัดเลี่ยนมาสูเมือสงสัญบรีซ่องพันเป็กซ่องพันเก่กมเมืองปักหลแต่ว่าปัจจุบันนี้นะเริ่มแต่ปีซ่องพันสิบซ่องเป็นต้นมากม็เมนได้มาจัดขึ้นอยู่ที่เมือสง,งสัญบรีแข้งสัญบรีซึ่งที่เอาสถานที่แห่งนี้แหละเป็นบอลจัดงานมาจนฮอดปัจจุบันนี้ จอว่าเป็นการเต้าโฮมคอมสมัคีของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นการเต้างมสร้างในหลายๆโตมาหวมกันอยู่ที่นี่เนาะ